พ่อของฉันยังคงถูกควบคุมด้วยยาหุ่นเชิดฉันต้องรีบช่วยเขาโดยเร็ว ฉันรอต่อไปไม่ไหวแล้ว
จากนั้นก็เอาเลย ยึดมั่นตามแบบแผน
ฉันไม่ได้แค่กลับไปที่คฤหาสน์ที่ฉันได้เติบโตมาเท่านั้น เพื่อนำทุกสิ่งที่เป็นของฉันกลับคืนมา ฉันก็อยากจะไปปรากฏตัวต่อหน้าพ่อได้ลุคเดิม ไม่ต้องปลอมตัวอีกต่อไป
คาเลน ติดตามเธอและปกป้องเธอด้วย แต่ว่าพระองค์เพิ่งจะใช้พลังของดาบศักดิ์สิทธิ์นะพะยะค่ะ ตอนนี้พระองค์รู้สึกดีหรือเปล่า ไม่ต้องการให้ใครมาดูแลจริงเหรอ
ผีนี่ ผี เสียใจด้วยนะ ผู้ที่ตายไปจากตระกูลโรแลนด์ได้กลับมาจากนรกแล้ว เพื่อเรียกร้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเธอ เลดี้ลิลลี่ เลดี้เบลล่ายังไม่มาที่นี่เลยเจ้าค่ะ ได้โปรดละเว้นดิฉันด้วย มีบางอย่างผิดปกติ บ้านหลังนี้ไม่ควรว่างเปล่าขนาดนี้ ตอบคำถามของฉัน ทหารยามของดยุคโรแลนด์ไปไหน มันเป็นเพียงมายากลเล็กๆน้อยๆ แม้แต่เธอก็กลัวลมไฟนี่ด้วยเหรอ แปลกจังเลย สาวใช้คนนั้นเธอดูเหมือน เธออายุมากกว่าฉันอย่างน้อย20 ปีแล้ว ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นเธอ ฉันคิดว่าจะต้องทำให้พวกเขากลัวบ้าง แต่ไม่มีใครพยายามหยุดฉันเลย ยังไงก็ตาม ฉันต้องหาห้องทดลองที่ใต้ดินของเบลล่าให้เจอก่อน ต้องมีสูตรยาแก้พิษสำหรับยานั่นแน่ๆ เขาเป็นคนรับใช้ที่เบลล่าทิ้งไว้เหรอ หรือว่าเธอพาพ่อมดคนใหม่เข้ามาในคฤหาสน์โรแลนด์ ถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะก็ฉันคงไม่สามารถจัดการมันได้คนเดียว คุณน่ะ คุณคือ พ่อเองน่ะเหรอ?